ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆอยากจะดีท็อกหรือมีอาการท้องผูกถ่ายไม่ออกเริ่มรู้สึกเวียนหัวหงุดหงิดตัวร้อนหน้าตาหมองคล้ำเพราะถ่ายไม่ออกเนี่ยวันนี้ Join & Coin มีอีกหนึ่งสมุนไพรครับที่จะช่วยให้ระบบการดีท็อกในร่างกายของเราดีขึ้นกว่าเดิมครับ สวัสดีครับผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยนะฮะตัวแทนจำหน่ายยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงและสมุนไพรในเครือของ Join & Coin สำหรับในวันนี้นะฮะผมจะมาบอกเล่าอีกหนึ่งสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือนี่ครับผมตรีผลาพลัสครับเพื่อนๆเห็นชัดเจนไหมฮะตรีผลาพลัสกล่องสีเขียวซึ่งถ้าเกิดพอผมพูดว่าตรีผลาเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จัก3 สมุนไพรเลื่องชื่อของประเทศไทยเลยนะครับนั่นคือสมอไทยสมอพิเภกและมะขามป้อม3ตัวนี้เนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นคือการดีท็อกร่างกายของเราครับขับล้างสารพิษนอกจากนี้นะครับในตรีผลาพลัสเนี่ยยังบวกเพิ่มด้วยสมุนไพรต่างๆนะครับอย่างเช่นดอกคำฝอยฮะผงส้มแขกดอกคำฝอยช่วยบำรุงการไหลเวียนของเลือดผลส้มแขกครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายชาเขียวอันนี้ดีท็อกโดยเฉพาะครับกระเจี๊ยบแดงบำรุงเม็ดเลือดแดงครับโคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้ช่วยบำรุงร่างกายอยู่แล้วนะครับและวิตามินซีช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกล่องกันนะครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างอันนี้มีอย.เรียบร้อยนะครับผมวิธีการรับประทานนะครับรับประทาน1เม็ดก่อนนอนทานกับน้ำอุ่นนะครับเพราะว่าพอเราทานก่อนนอนเนี่ยก็นอนไปปุ๊บตื่นเช้ามาก็จะปวดท้องอยากขับถ่ายพอดีนะครับสำหรับใครที่ธาตุหนักนะครับรู้ตัวว่าตัวเองธาตุหนักไม่ได้ขับถ่ายทุกวันบอกว่านานๆถ่ายทีนะครับก็ทาน2เม็ดก็ได้ซึ่งในช่วงแรกถ้าเกิดเรารับประทานเข้าไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีการถ่ายท้องมากเป็นพิเศษเพราะเจ้าตัวตรีผลานะครับจะช่วยดีท็อกของเสียที่อยู่ค้างในลำไส้และในส่วนต่างๆของร่างกายให้เอาออกครับขับออกไปก่อนครับขับออกไปก่อนมันเป็นการขับสารพิษชนิดหนึ่งครับนอกจากสารพิษแล้วยังช่วยขับล้างไขมันของเสียที่หมักหมมอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราซึ่งของเสียเหล่านี้นะครับมันเป็นบ่อเกิดของโรคภัยไข้เจ็บมากมายครับสารอาหารทุกอย่างที่ดูดซึมมันก็จะต้องผ่านของเสียพวกนี้เข้าไปสู่ในร่างกายของเราทำให้ระบบเลือดของเรามีของเสียอยู่ด้วยตับก็ทำงานหนักขึ้นไตก็ทำงานหนักขึ้นนอกจากนี้นะครับของเสียถ้าเกิดมันมากเกินไปก็จะทำให้ระบบลำไส้ระบบกระเพาะมีโอกาสรวนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเจ้าตัวดีท็อกของตรีผลาเนี่ยก็จะช่วยเพื่อนๆได้ครับลองรับประทานดูครับก่อนนอนวันละ 1-2 เม็ดบอกเลยว่ารู้เรื่องแน่นอนนะครับสำหรับข้อมูลแบบเชิงลึกนะครับเพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์ burinonline.net ได้เลยนะครับอ่ะเรามาเปิดให้ดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวตรีผลาพลัสเนี่ยจะเป็นแบบไหน นะครับก็1กล่องจะมีอยู่30เม็ดด้วยกัน1กล่องนะครับมี30เม็ด ปึ๊บ ไม่ต้องกินทุกวันก็ได้นะครับกินแบบว่าช่วงขับถ่ายช่วงดีท็อกเฉยๆการถ่ายทุกวันกับการดีท็อกไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมเคยพูดแล้วแหละคือการขับถ่ายมันคือการถ่ายท้องเฉยๆแต่การดีท็อกคือการล้างสารพิษในร่างกายนะฮะหน้าตาของเม็ดของตรีผลานะครับก็จะเหมือน ยาสมุนไพรทั่วๆไปเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ปึ๊บ โอ้ กลิ่นเหมือน มะแว้งหรือว่ายาอมมะขามป้อมประมาณนั้นเลยนะครับกลิ่นสมุนไพรมากๆเดี๋ยวผมลองกัดดูนะครับว่ามันขมเปล่า ไม่ขมครับ ไม่มีอาการขมมีอาการเปรี้ยวๆของ มะขามป้อมนิดๆนะครับแต่ไม่ขมเลยฮะ นี่ครับเห็นไหมผมเคี้ยวเลยเนี่ย กินง่ายครับรับประทานง่ายมากๆเลย ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นผงแบบว่าเป็นผงสมุนไพรอะครับเนี่ยครับผมเคี้ยวเลยไม่ขมครับก่อนนอนกินวันละเม็ดถ้าเกิดว่าใครธาตุหนักกินวันละ2เม็ดแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ในเว็บไซต์ burinonline.net ได้เลยนะครับการันตีของแท้จากบริษัท Join Coin Corporation นะครับและถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกค้าของผมนะครับผมมีบริการหลังการขายใครอยากจะปรึกษาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทักเข้ามาคุยกับผมได้เลยยินดีเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพให้กับเพื่อนๆนะครับและนี่นะครับคือตรีผลาพลัสเหมาะสำหรับคนที่อยากดีท็อกหรือคนที่ท้องผูกอยากจะขับถ่ายอยากจะระบายแต่ไม่อยากจะกินยาระบายให้เสียสมดุลของลำไส้ตัวนี้แหละครับผมเหมาะสำหรับเพื่อนๆมากๆเลยตัวนี้ไม่ใช่ยาเอาไว้ขับถ่ายนะแต่มันเป็นสมุนไพรเพื่อไปปรับสภาพลำไส้ของเราให้เกิดการขับถ่ายตามธรรมชาติไม่ได้ไปทำลายแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในร่างกายนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองกินอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่นอนอย่าเพิ่งกินเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกินแล้วยังเล่นโทรศัพท์ต่อไปเนี่ยประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยอาการมันเริ่มออกแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องถ่ายท้องก่อนนอนก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นให้กินแล้วนอนเลยถ้าเกิดใครกินเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าถ่ายท้องเหมือนท้องเสียเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกขับล้างสารพิษด้วยกลิ่นมันจะฉุนกว่าปกติ สีมันจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่และเหมือนกับการถ่ายท้องเสียเลยนั่นแหละคือการขับล้างสารพิษครับ ความแตกต่างก็คือถ้าเกิดเราท้องเสียจริงๆเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกโคกคากรู้สึกไม่ดีรู้สึกกระอุกกระอวนกระอักกระอ่วนท้องไส้เนี่ยจะรู้สึกปั่นป่วนกินอะไรไม่ลงแต่ตัวนี้ครับพอถ่ายท้องแบบอย่างที่ผมว่าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจบเลยครับไม่มี after effect ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีอาการแบบนี้นะครับให้รับประทานต่อเนื่องประมาณสัก 3-4 วันแล้วอาการมันก็จะดีขึ้น เราจะรู้สึกเลยว่าท้องเราจะโล่งมากขึ้น ไม่ใช่กินแล้วท้องเสียนะฮะ แต่มันช่วยในเรื่องของการขับล้างสารพิษ ไอสิ่งที่เราเห็นมันคือสารพิษที่ค้างอยู่ในลำไส้และระบบทางเดินอาหารของเรา พอร่างกายเริ่มปรับตัวได้ การขับถ่ายของเราก็จะเป็นปกตินั่นเองอ่ะใครอยากจะซื้อทักเข้ามาได้เลยนะฮะ หรือว่าเข้าไปชมในเว็บไซต์ burinonline.net ของผมได้เลยนะครับ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากจะสงสัยเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวผมตามมาตอบเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ